ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวแบบละเอียดของ Toyota 4Runner Hybrid 2026 รถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดตัวระบบไฮบริดเป็นครั้งแรกในตระกูล 4Runner มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างจนกลายเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปีนี้ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Toyota 4Runner Hybrid 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันล้ำสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ออฟโรดเอาไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้เพรียวบางยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าที่แข็งแรงช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอย 20 นิ้วที่ดูแข็งแรงส่วนด้านหลังรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ทรงใหม่สปอยเลอร์หลังที่ใหญ่ขึ้นและมีสัญลักษณ์ไฮบริดบ่งบอกเทคโนโลยีล้ำยุคความสูงใต้ท้องรถยังคงเหมาะสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดอย่างแท้จริง ในส่วนของขุมพลัง Toyota 4Runner Hybrid 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 326 แรงม้าและแรงบิด 465 ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าแรงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด การตอบสนองของคันเร่งเร็วและนุ่มนวลขึ้นด้วยแรงบิดของระบบไฟฟ้า ขับสนุกทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดารระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Normal Sport และ Trail เหมาะกับทุกสถานการณ์ความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ 6,000 ปอนด์ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถไฮบริด ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงระบบไฮบริดใหม่นี้ช่วยประหยัดน้ำมันได้มาก โดยสามารถทำได้ประมาณ 27 ไมล์ต่อแกลลอน MPG เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆถือว่าเป็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม เหมาะกับคนที่รักการเดินทางแต่ก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเบาะนั่งให้ความรู้สึกนุ่มสบาย พื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอีกทั้งยังมีหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลแบบละเอียดและคมชัด ฟีเจอร์ภายในอื่น ๆ ได้แก่เบาะนั่งแบบระบายอากาศและปรับอุณหภูมิได้ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบไฟสร้างบรรยากาศ และระบบเสียงระดับพรีเมียม JBL พร้อมลำโพง 12 ตัวพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังพับได้ราบ และมีช่องเก็บของใต้พื้นเพิ่มเติมด้วย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Safety Sense 3.0 ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติครอบคลุมทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ ราคาของ Toyota 4Runner Hybrid 2026 เริ่มต้นประมาณ 1,690,000 บาท หรือราวๆ 46,000 ดอลลาร์ และสามารถเพิ่มได้ถึง 2,130,000 บาท หรือประมาณ 58,000 ดอลลาร์ สำหรับรุ่นที่